จากชนะจน 56 สู่ 65 จากเวลา 9 ปีผ่านกาลสมัย จาก 56 หลวงพ่อรวยช่วยชนะภัย จากนี้ไปชนะจน 65 มีแต่รวย นี่คือหัวทองคำเลทหลวงพ่อรวยรุ่นชนะจนปี 65 เป็นเนื้อทองคำ 96.5 เลยนะคะ ที่ถูกจัดสร้างเพียงแค่ 165 หัวเท่านั้นและลูกค้าก็ได้นำหัวไซส์น้ำหนัก 1 บาท มาให้ซอทำการเลี่ยมแบบขยายขึ้นตัวเรือน ขึ้นเป็นใส่ข้อมือเลทค่ะ โดยคอนเซปต์ของกรอบชิ้นนี้ให้อิสระในการออกแบบแบบฝังเพชรจัดเต็มได้เต็มที่เลยค่ะ ลูกค้าก็ทำการเลือกสายทองคำ 96.5 ที่หน้าร้าน เพื่อทำการประกอบเข้ากับตัวเรือนค่ะ โดยรูปแบบนะคะจะเป็นการเลี่ยมแบบขยายกรอบแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังแบบไร้รอยต่อ โดยใช้ทองคำในการขึ้นตัวเรือนแบบ 90% ส่วนสายที่เห็นตรงนี้จะเป็นลายสายทอง 96.5 น้ำหนัก 3 บาทค่ะ ดีไซน์ที่เลือกออกแบบจะเป็นการฝังเพชรแท้แบบสอดนะคะ หรือว่าแบบล็อกเพื่อเน้นขนาดเม็ดเพชรทั้ง 7 ตัง 1 เม็ดและ 3 ตังอีก 36 เม็ดให้ดูสวยงาม ตรงบริเวณที่เห็นตรงนี้ก็คือเดือยนะคะ ที่จะช่วยปรับความยืดหยุ่นของตัวหัวเลสและสายนะคะ ให้มีความยืดหยุ่นใช้งานได้แบบไม่ติดขัดโดยตัวหัวนะคะทำการฝังเพชรรอบกรอบนะคะ เน้นความสวยงามนะคะ ของตัวเรือนโดยใช้น้ำหนักทองเฉพาะหัวนะคะ อยู่ที่ 16.78 กรัม เสริมที่สายนะคะ ออปชั่นเสริมก็คือตัวล็อกนาฬิกาที่สามารถปรับระดับได้ถึง 2 ระดับนะคะ ในแบบขั้นแรกสำหรับวันที่อยากจะให้หลวมๆหรือวันที่อยากจะให้กระชับก็ปรับอยู่ในระดับที่ 2 ได้อีกด้วยค่ะ ตัวสายเลือกใช้สายทองอยู่ที่ 3 บาทแล้วตัดต่อตามขนาดข้อมือของลูกค้านะคะเส้นนี้นี่เป็นพี่ผู้ชายใส่นะคะ หัว 1 บาทเลี่ยมขยายกรอบก็จะได้อารมณ์เหมือนเลขนาดน้ำหนัก 3 บาท หรือว่าไซส์ 3 บาทนั่นเองค่ะ การเลือก detail ฝังเพชรที่ตัดกับหัวทองคำนะคะ จะให้ความอร่ามและลงตัวมากๆ เหมาะสำหรับนักธุรกิจตัวจริงจริง ๆ เลยค่ะ สายทองดีไซน์นี้นะคะซอทำการสั่งทำให้กับลูกค้านะคะ เพื่อตัดต่อให้ได้ตามรูป shape ขนาดของหน้าเลสนะคะ ได้ความยาวที่มีความ balance สวยกันลงตัวพอดี โดยใช้งบทั้งหมดนี้นะคะ จบไปที่ 177,000 บาทค่ะสำหรับใครที่มีหัวทองคำเดิมทีจากวัดมาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสำนักไหนนะคะ สามารถมาให้ทางร้านทำการดัดโค้งขึ้นรูปเป็นข้อมือ หรือจะทำขึ้นคอนะคะ ด้วยการใส่อะคริลิกอัดกันน้ำแล้วเข้าตัวเรือนให้ดูสวยงาม ด้วยการออกแบบตามคอนเซปต์ไลฟ์สไตล์ของตัวเองได้ค่ะจัดยกเซตทั้งสร้อยคอ ทั้งเลททองคำกรอบพระกับซอนะคะ ในครั้งเดียวกัน ขอบพระคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจมาใช้บริการที่ห้างทองรักสิริคลองหลวงปทุมธานีค่ะ